อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี Hirun Amulet ทุกท่านสวัสดีครับ เดี๋ยวพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับ ตามหลักประวัติศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์เชิงช่างหลักการและเหตุผลนะครับ กลับมาจากต่างจังหวัดก็มา เอฟ ซี นะครับ ส่งพระมารอไว้ตั้งวันที่สิบสองแล้วนะครับ วันนี้ก็สิบหกแล้วนะครับอืมก็รีบกลับมาถึงบ้านสองทุ่มอาบน้ำก็มาไลฟ์เลยนะครับอ่า <coughs> ห่างหายไปหลายวันนะครับ ก็ไป ตามประเพณีชาวไทยนะครับ เขาเรียกอะไรวันปีใหม่ไทยใช่ไหมวันสงกรานต์นะครับ แล้วก็ในเรื่องวันครอบครัวด้วยวันที่สิบสี่อะไรพวกนี้เนาะผมว่าก็ดีครับปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็ยังดี นะครับ กลับไปหาพ่อแม่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายนะครับอ่า ครับเดี๋ยวเรามาดูพระเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ สนับสนุนช่องนะครับ สมัครสมาชิกต่อสมาชิกปุ๊บก็ส่งพระมาทันทีเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ พระเครื่องที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ หลายท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ หลายท่านก็อาจจะไม่เคยเห็น แต่ผมมาเห็น เห็นตรงไหนด้วยครับ เห็นใน Google ไง เห็นใน YouTube อะไรพวกนี้นะครับ แต่ไม่เคยเห็นองค์จริงนะครับ แล้วถามว่าผมดูได้ไหม <coughs> ผมดูได้อยู่แล้วนะครับ คือหลักการของการสร้างพระหล่อโบราณน่ะ คุณดูให้คุณเข้าใจหลักการสร้างในเรื่องของพระหล่อโบราณ คุณก็ดูได้หมดแหละ นะครับ คุณก็จะเข้าใจว่า เออ พระนั้นมันเก๊หรือมันแท้ มันถอดพิมพ์หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะครับ เราต้องเข้าใจ ว่าเป็นหล่อโบราณ หล่อเวียง หล่อฉีดนะครับ ผมก็แยกแยะไว้ให้เป็นคลิปๆไปแล้วนะครับ ถ้าคุณรู้ขั้นตอนเนี่ย คุณมีตัวอย่างพระเครื่องนะครับ หรือคุณเข้าใจ คุณก็จะดูพระเครื่องได้หมดนะครับ ในเรื่องของพระหล่อโบราณนะครับ อย่างที่เหรียญเนี่ยเหรียญหล่อนะครับ ผมก็ให้ดูอยู่เป็นประจำนะครับ ในเรื่องของหล่อเนี่ย หล่อโบราณ นะครับ ก็จะต้องเป็นอย่างไงของเก๊มันก็จะต้องถอดพิมพ์ ถูกต้องไหมมีร่องรอยการถอดพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับ มีร่องรอยการถอดพิมพ์นะครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยพระเก๊มันต้องถอดพิมพ์แล้วหูยิ่งมีหูนะครับ หูก็จะทำไม่ได้นะครับคุณดูงานนี่สองสี่กว่าเหมือนกันนะเนี่ยคุณดูเห็นนะเนื้อต่างกันเลยนะครับ ต่างกันเลย ทีนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอันนี้คือเหรียญอะไรนะครับ หลายท่านคงยังงงๆกันอยู่นะครับ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญจอบหลวงพ่อเงิน นะครับ หลวงพ่อเงินพุทธโชติเนี่ยนะครับ แต่ว่าออกวัดวังสำโรงนะ สร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ประมาณนะนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่มันมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็ยังหาประวัติ ทางวัดก็ยังไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปใครอยู่แถวนั้นก็ลองไปสืบค้นดูสองว่า ในเรื่องประวัติของอาจารย์นะครับ ก็บอกว่าเป็นอาจารย์แปะนะครับ อาจารย์แปะเป็นคนสร้าง นะครับ ซึ่งเป็นเกจิร่วมสมัยกับหลวงพ่อเงินนะครับ พุทธโชติหรือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนั่นเองวัด วังตะโกนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่า สร้างประมาณสองสี่หกศูนย์ทันไหมครับ ทัน เพราะว่า หลวงปู่มรณภาพ สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง หกสิบ มีสร้างอะไรบ้าง เอ่อวัดวังตะโกเอ้ยโทษทีฮะวัดท่ามะไฟ ใช่ไหมฮะวัดท่ามะไฟก็สร้างของสี่หกศูนย์ พระเครื่องนะไม่ใช่สร้างวัดสร้างพระเครื่อง แล้วอะไรอีกครับที่สำคัญที่สุดพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดพิจิตรพระอะไรครับ หลวงพ่อเพชรไง เหรียญจอบหลวงพ่อเพชรนะครับ สร้างหน้าเดียวลักษณะเหมือนกันเลยนะครับมี มี ก้านหูเหรียญเดกไปแล้วก็ม้วนกลับมานะครับ หลวงพ่อเพชร ศิลปะ เห็นได้ชัดเจนนะครับวิธีการสร้างก็อยู่ในยุคนั้นสมัยนั้นก็คือช่างหลวงนั่นเองช่างสิบหมู่นะครับ ศิลปะในการแกะแต่อันนี้คงไม่ใช่ช่างสิบหมู่แน่นอน <laughs> ดูจากฝีไม้ลายมือแล้วนะครับดูจากฝีไม้ลายมือแล้วไม่น่าจะใช่ช่างหลวงแล้วนะครับ ออกวัดวังสำโรงนะเขาบอกหลวงพ่อแป๊ะเป็นคนสร้างนะครับเป็นเจ้าวาดสมัยนั้น อ่ะก็ลองไปสืบค้นข้อมูลดูกันนะครับ เหรียญ นะครับจากที่ดูด้วยตาเปล่านะครับเราบอกว่าเราเห็นด้วยตาเปล่าเราดูกายภาพนี่ถือว่า โอเคเลยนะ แท้ตาเปล่า นะครับ แท้ตาเปล่านะครับต้องบอกว่าแท้ตาเปล่าเห็นไหมครับ เหรียญไม่มีร่องรอยการถอดพิมพ์แล้วเหรียญแต่ละเหรียญโอ้โหงานแบบ บ้านๆมากเลยครับ บ้านๆมากเลยนะครับหนาบางไม่เท่ากัน หนาบางไม่เท่ากันนะครับหนาบางไม่เท่ากันเห็นนะ รอยปิ้นเยิ้มรอยติดก้านชนวนด้วยนะครับหนาบางไม่เท่ากันนั่นหมายความว่า มันเป็นงานช่าง ชาวบ้านไง คุณดูเลย หน้าตาจมูกไม่ติดอะ แต่เห็นลางๆเห็นไหมครับตาหลุมๆหน่อยจมูกโด่งๆมีปาก หน่อยครับเนี่ย คือติดไม่ชัด ติดไม่ชัด อ่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับเป็นเยี่ยงไรในการสร้างพระเหรียญรุ่นนี้นะครับ จากการวิเคราะห์นะครับของผมนะในเรื่องของเชิงช่างนะครับ แต่พระเนี่ย คุณดูแค่นี้คุณก็รู้แล้วว่ามันแท้แน่นอนนะครับเป็นพระหล่อโบราณ หล่อยังไงครับหน้าเดียวเหมือนกัน หน้าเดียว สไตล์ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยเหรียญจอบวัดบางคลานเลยสไตล์นั้นเลยนะครับแต่การเข้าหูไม่เหมือนแฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับการเข้าหู ไม่เหมือนกันนะ เห็นไหมครับการเข้าหูไม่เหมือนของหลวงพ่อเงินนะครับ อ่า ดูการเข้าหูเหรียญของวัดวังสำโรงก่อนนะครับว่าเป็นยังไง นะครับอ่า ทั้งหมดบล็อกเดียวกันเลย ทั้งหมดคือบล็อกเดียวกัน นะครับสิบสององค์นี้นะครับบล็อกเดียวกันเลย จุดที่สังเกตนะครับ ทำไมจึงบล็อกเดียวกันตรงนี้ครับ นี่นะขอบเหรียญนะครับ ที่ขอบเหรียญเม็ดนี้นะเม็ดนี้นะ ไอ้รอยรอยจิกคมๆนี้ผมไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรแต่อาจจะ ในบล็อกแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับขนาดเท่ากัน เป็นที่ในบล็อกนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นอยู่นี่คือไม่ได้เม็ดเกินแบบติดขึ้นมาธรรมชาติอ่ะอย่างเงี้ยเนี่ยเกิดมาแบบ ในบล็อก แต่สิ่งที่เอาโทษทีฮะตอนหล่อ อ่าเป็นเม็ดเดือดเม็ดเกินอะไรเนี่ยเกิดฟองอากาศเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้แต่อย่างเงี้ย มันอยู่ในแม่พิมพ์ คุณเห็นไหม มันอยู่ในแม่พิมพ์นะครับเนี่ยจุดพวกนี้ อ่ะเดี๋ยวเผื่อคนสายตาสั้นนะครับมองไม่เห็น <laughs> มาดูกันใกล้ๆใส่จอทีวีนะดูใครดูผ่านจอทีวีนี่ใหญ่เลยนะผมเคย เคยไปเปิดดูในทีวีบ้านเพื่อน นะครับ ใหญ่มากนะครับมองเห็นชัดเจนเลยแล้วเพราะว่าอะไรผมไลฟ์แบบ สี่ เค อ่ะแล้วยิ่งไปดูทีวี สี่ เค นี่ภาพชัดแจ๋วเลยนะเนี่ยลายนิ้วมงนิ้วมือเห็นหมด <laughs> นะครับ เห็นไหมตำแหน่ง คุณดู มันไม่ใช่บังเอิญที่จะเกิดเม็ดนี้นะครับขึ้นมาในขณะหล่อ หรือขณะทาน้ำมูลงัวหรือเทสำรอกขี้ผึ้งเสร็จแล้วไปหล่อโลหะจะเกิดเม็ดนี้ขึ้นมาเป็นไปไม่ได้นี่เกิดจากในแม่พิมพ์แน่นอน นะครับเกิดจากในแม่พิมพ์แน่นอน ตำแหน่งนี้ก็เช่นกัน นะครับเกิดจากในแม่พิมพ์แน่นอน เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทำไมแม่พิมพ์นี้มันถึงคมผมก็เข้าใจว่า จริงๆเขาอาจจะทำเป็นขอบซุ้มก็ได้นะเพราะเห็นด้านด้านนี้ด้วยเนี่ยครับคมๆเนี่ย ขอบเหรียญอะอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอะนะเนี่ยมันเลยมีคมๆอย่างเงี้ย เอาตรงนี้เอาตำแหน่งนี้หนึ่งสองนะครับหนึ่งสอง นะเหมือนกันเลย มันอยู่ในพิมพ์เดียวนั่นหมายความว่า แม่พิมพ์เดียวกัน หนึ่งสองนะครับบล็อกแม่พิมพ์เดียวเอาแค่สองจุดนี้ก็เหมือนแล้ว นะครับ จุดไหนอีก หู เห็นนะ หู ผมเอาจุดที่ดูเขาหล่อหล่อขี้ผึ้งนะ อันนี้ขึ้นมาใหม่เห็นนะตรงนี้ไม่มีอ่ะตรงนี้ที่เหมือนเหมือนกันก่อน นะครับเอาที่เหมือนกันก่อน เห็นไหม พิมพ์ ตา นะครับ บล็อกเดียวกันแน่นอนนะครับเป็นเหรียญจอบไม่รู้ว่าเขาจะเรียกจอบเล็กหรือจอบใหญ่นะครับ ก็ไซส์ผมเทียบกับจอบเล็กนี่กันจอบเล็กนี่เก๊นะโอ้ใกล้ใหญ่กว่านิดนึง นะครับใหญ่กว่านิดนึง นี่ เป็นงาน นะครับที่กดแม่พิมพ์หน้าเดียวหรือหล่อเทขี้ผึ้งแม่พิมพ์หน้าเดียว เทลงไปในแม่พิมพ์นะครับเทลงแม่พิมพ์เกิดการปิ้น การเยิ้มด้านข้าง การนูนจากข้างหลัง นะครับ แล้วแต่ความหนาไม่เท่ากันเลยเห็นนะ นะครับความหนาไม่เท่ากัน ความหนาไม่เท่ากัน การปิ้นเยิ้มต่างกัน การติดก้านชนวนติดที่ด้านล่างเหมือนกันครับ การปิ้นเยิ้มก็ไม่เหมือนกัน นะเพราะว่าเป็นงานธรรมชาติ แท้ตาเปล่าดูง่ายสบายตาครับ อันนี้เป็นเส้นสลากนะก็คือบล็อกแตกนั่นเองบล็อกมันร้าวนะครับบล็อกมันแตก เบ้าแตกอย่าบอกบล็อกเลยเบ้าเบ้าแตกเบ้าหล่อครับ เนี่ย หูเหรียญยังไม่เท่ากันเลย นั่นหมายความว่าหูเนี่ยนะครับมันไม่ได้หล่อไปพร้อมก้าน หูเหรียญเนี่ยไม่ได้หล่อไม่ได้หล่อไปพร้อมก้าน อ้าวพอก้าวจบพอครับชินบัญชร หูเหรียญเนี่ยไม่ได้หล่อไปพร้อมก้านเหมือนของ จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ไม่หล่อติดไปด้วยคุณนึกออกนะถ้าพิมพ์หน้าเดียวอ่ะ อ่ะสมมติสมมติสมมติอย่างนี้กันอันนี้เป็นจอบก้านจะหล่อไปอย่างนี้ แต่อันนี้ น่าจะหยอดที่ตัวเหรียญก่อนนะครับแล้วมาปั้นหูเนี่ยแปะเข้าไปใส่ นะครับ เราจะเห็นว่า รอยแปะ มีทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง แล้วก็ใช้วิธีการเจาะนะครับ เจาะขี้ผึ้งไม่ใช่เจาะเหล็กนะเจาะขี้ผึ้ง เนี่ย ถ้าบอกใช้เหล็กร้อนนี่โอ้โหก็จะคล้ายๆจอบหลวงพ่อไปแต่เนี่ยไม่ใช่นะครับ คืออาจจะปั้นเป็นก้อนเนี่ยนะเราไปกดแปะเข้าไปนะครับเนี่ยผมมองลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมมันมีรอยเยิ้มๆปิ้น ทั้งข้างหน้าข้างหลัง นะครับไม่ใช่ม้วนหู ไม่ใช่ม้วนหูแน่ นะครับ มีรอยอ้าด้วยอันนี้หลุมอากาศนะครับ เนี่ย การแปะเข้าไปข้างหลัง ไม่เหมือนกันเลยสักเหรียญนะครับไม่เหมือนกันเลย นะ เป็นก้อนๆปิ้นเยิ้มนะครับมีรอยเจาะนะครับเจาะตอนเป็นขี้ผึ้งนะ เห็นไหมครับหูเหรียญจะไม่เหมือนกันเลย ขนาดก็ไม่เท่ากัน แต่ลักษณะวิธีการสร้าง เหมือนกันนะครับ เห็นไหมเขาจะเจาะทิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเหล็กร้อนก็ได้ แล้วตรงนี้ก็เลยปิ้น เนี่ย เกิดจากโดนความร้อนไงครับ มันก็เลยปิ้นมา เวลาแทงเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เนี่ย มันก็ปิ้นเยิ้มออกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ เห็นได้ชัดเจน เนี่ยคุณดูการติดหูเหรียญเขาเนี่ย ผมว่าลักษณะเนี่ย น่าจะปั้นเป็นก้อนนะนะ หรือเปล่า หรือว่า ม้วนเป็นกลมๆก็ได้ ปั้นเป็นเส้นแล้วม้วนเป็นกลมแล้วมาแปะ เนี่ย แปะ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  แปะหน้าแปะหลังเนี่ย งองอแล้วทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยรูมันแคบไปเขาก็เลยเจาะ นะ อันนี้ผมสันนิษฐานตามลักษณะของเนื้องานเนี่ยนะครับ เนี่ย นะแล้วก็เขาทำข้างหน้าเขาจะเป็นแบนเหมือนกันหมดเลยนะ เห็นไหม เนี่ยด้านหน้าเนี่ย เขาไม่เขาไม่เหลือไว้กลมด้วย เขาน่าจะปาด ไม่ให้โค้งด้วย งานหล่อ โบราณชัดเจนนะครับ งานบ่อหล่อโบราณนี่พระไม่ได้ใช้นะเนี่ย ไม่ใช่ว่าใช้ศึกนะครับ พิมพ์มันไม่ชัดพิมพ์เป็นอย่างนี้เลยนะครับ สามารถเสิร์ชดูใน Google ได้นะครับเขาก็มีไลฟ์ YouTube ไปแล้วนะ อันนี้เป็นของ เอฟ ซี นะครับ อ่า จากคุณ โจ้นะครับ โจ้หลังสวนนะครับ คนธรรมดานะครับ ไม่มีค่าสำหรับใครนะครับ ใน Facebook นะครับ ติดตามได้ใน Facebook เขานะนะครับ เผื่อสนใจก็กิ้งกลางทักเข้าไป นะครับ Facebook เขาจะผมขึ้นไว้หน้าจอให้นะ คนธรรมดา ไม่มีค่าสำหรับใครนะ ผมจำผิดหรือเปล่า ไม่น่าผิดนะนะ <laughs> ผมเห็นว่าชื่อเฟซก็ดูแปลกดี ก็ไม่ธรรมดานะ มีพระดีๆเยอะนะครับ อ่า แกก็ ชอบสายพระหล่อเหมือนกันนะ ก็ว่ากันตามอาจารย์ อาจารย์เล่นแบบไหนก็เล่นแบบนั้น อ้าว นะครับ มาดูกันต่อ เห็นไหมครับ มันเป็นงานโบราณเนี่ย ไม่มีอะไร มันไม่มีตรงไหนเหมือนกันเลย นอกจากพิมพ์เนี่ยที่มันเหมือนกันนะครับ มันอยู่ในบล็อกเดียวกัน พิมพ์เดียวกัน แล้วหล่อออกมามันยังไม่เหมือนเลยนะครับ เนี่ย มีเส้นแตก มีเม็ดเกิน ตรงนี้ไม่เกิน แต่ในพิมพ์เนี่ยมันจะมีจุดที่เหมือนเหมือนเหมือนกันอยู่ นะครับ เพราะว่ามันบล็อกเดียวกัน มันก็เหมือนกันได้ มันไม่ได้แปลกนะครับ ดูโซนตัวล่างบ้างนะครับ นี่ นะ งานมือเห็นได้ชัดเจนนะครับ <laughs> งานมือ เนี่ยเม็ดเหมือนกันเลย ขอบนี่จะเป็นตุ่มเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีรอยขีดเหมือนกัน จริงๆมันมีจริงๆมันต้องสองฝั่งนะ ฝั่งนี้ก็มีนะ แต่ผมสันนิษฐานว่า มันติดไม่เต็มนะครับ มันติดไม่ชัดนะ แต่ฝั่งเนี้ยชัดนะครับ ฝั่งนี้ไม่ชัด ฝั่งขวามือเราเนี่ยนะไม่ชัด ไม่ลึกคมแบบนี้ เม็ดมี มีเม็ด มีเม็ดเนี่ยครับ การติดหูเหรียญ ขอบอ่ะขอบจริงๆมันก็มีเหมือนเหมือนตุ่มๆอะนะนะครับเนี่ย คล้ายๆอยู่นะ คล้ายเหมือนจะมีเป็นตุ่มอะนะแต่มันติดไม่ชัดไงครับมันติดไม่ชัด อ่าผมดูอีกสามเหรียญนี้ เห็นไหม เนี่ยขอบฝั่งเนี้ย เหมือนจะมีตุ่มในพิมพ์นะครับแล้วข้างบนก็จะคล้ายๆกันเนี่ย แต่ก็ติดไม่ชัดเนี่ยอันนี้ก็มีตุ่มมีตุ่มมีตุ่ม อันนี้ก็ยังมีเม็ดด้วย เนี่ยเม็ดเม็ดเม็ดเออ <laughs> อันนี้มีไหมเอออันนี้ก็ยังมีนะ ข้างบนล่างก็ยังมีเนี่ย นะครับแสดงว่าบล็อกเนี่ย น่าจะมีฟองอากาศ นะครับ ในตัวบล็อกแม่พิมพ์มีฟองอากาศเป็นหลุมอะแล้วก็หยอดขี้ผึ้งไปมันก็จะเป็นตุ่มขึ้นมาอย่างนี้ หยอดน้ำขี้ผึ้งไปก็เลยเป็นตุ่ม เห็นนะหน้าตาจะเห็นเป็นลางๆแบบนี้เนี่ยตาตาจมูกปาก อันนี้ก็เหมือนหูหน่อยโค้งๆนะครับ จอบหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดวังสำโรงหลวงพ่อแปะสร้างก็ไปสืบค้นดูนะครับหลวงพ่อแปะคือใครนะครับ คล้ายๆหลวงพระอาจารย์แจ๊ะนะ นะครับผมก็สืบค้นประวัติไม่เจอเลยนะครับบางอย่างเนี่ยเราเรา มันเป็นเรื่องเล่ามานะ มันเป็นเรื่องเล่ามาเราก็ไม่รู้นะบางทีชื่อ ก็อาจจะเรียกเพี้ยนไปก็ได้นะครับมันมีให้เยอะแยะนะครับ เรียกไปเรียกมาเพี้ยนไปหมดนะครับจริงเท็จแค่ไหนก็ไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่ พิสูจน์ได้ว่าเป็นแท้ก็คือเนี่ยนะครับ วัตถุพยานอย่างดีเลยนะครับ มันเป็นวัตถุพยานเป็นเป็นพระแท้ชัดๆนะครับแท้ตาเปล่านะครับ เป็นพระหล่อโบราณ นะครับ เราสร้างประมาณสองสี่หกศูนย์ได้ไหมได้ ความเก่าสนิมโลหะออกไซด์ต่างๆเชิงช่าง โอ้โหโบราณมากเนี่ยช่างบ้านๆเลยนะเนี่ยช่างบ้านๆเลยคุณดูเลย จุดตายไม่ต้องไปดูอะไรดูหูเหรียญเนี่ยนะ ปลอมมันทำไม่ได้นะครับคุณดู คุณดูหูเหรียญจะไปถอดจากเหรียญไหนดีอะ หูปั้นมายังไม่นี่เลยแล้วหล่อมาก็ยังดูเลยติดได้ไม่ได้บ้างเนี่ยมันจะแปะหน้าแปะหลังเหมือนกันนะเนี่ย ครับ เนี่ย นี่มีรอยถอด นะมีจะรอยปาดเก็บข้างนะครับแล้วไม่มีรอยตะไบด้วยนะมีแต่ปาดเก็บข้างนะครับเนี่ย รอยติดก้านชนวน นะครับ เนี่ยหูเหรียญเห็นนะแปะหน้าแปะหลัง อ่าอันนี้ก็ยังมีรอยตะไบเนี่ยเนื้อปิ้นหน่อยเนี่ยเนื้อปิ้นเยิ้มนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมเห็นว่าจะเป็นรอยปาดจากหุ่นขี้ผึ้งมากกว่านะครับปาดจากหุ่นขี้ผึ้งรอยต่อก้านชนวนนะครับ เนี่ย มันแท้ตาเปล่าผมไม่ต้องลงกล้องนะครับเนี่ยผมขยายในนี้ก็ชัดเจนแน่เนี่ยคุณดูด้านข้างเห็นนะ งานมันธรรมชาตินะครับหูเหรียญ นี่แปะหน้าแปะหลัง นี่ครับ ปิ้นเยิ้มเลยเนี่ยข้างหลังนี่ไม่เหมือนกันเลย เห็นนะ อ่าถ้าสนใจก็ทักไปนะครับใน Facebook นะครับ คนธรรมดา ไม่มีค่าสำหรับใครนะครับ คุณโจ้หลังสวนนะครับเดี๋ยวผม ขึ้นชื่อไว้หน้าหน้าคลิปให้นะครับเขาฝากมานะครับเขาฝากมา เอฟ ซี ครับ เนี่ยดูพระง่ายๆครับ เดือนละสี่ร้อยห้าสิบนะครับรีวิวพระเครื่อง นะเดือนละสิบองค์ นะครับ แล้วคุณส่งภาพตรวจสอบได้วันหนึ่งห้าองค์อะสมาชิกแบบพรีเมียมอ่ะเอ้ย advance อ่ะ สบายเลย นะครับคุณไม่ต้องไปร้านเนี่ยแล้วผมก็ต้องมารีวิวให้คุณด้วยเนี่ยฟรีต่างหาก เนี่ยถ้าคุณอยากขายแล้วมีคนติดต่อมาคุณก็คุยเอาเองนะครับผมไม่ได้มาบวกเปอร์เซ็นต์อะไรด้วยคุณแค่เพียงเป็นสมาชิก ในช่อง Hirun Amulet เท่านั้นนะครับคุณก็สามารถส่งพระมาให้ผมตรวจสอบได้ตรวจเช็คได้นะว่าเป็นพระแท้พระเก๊นะครับแล้วรีวิวให้ดูด้วย อ่าถ้าบอกเก๊ไม่ต้องรีวิวก็ส่งกลับแค่นั้นเอง แท้รีวิวก็รีวิวให้ได้เห็นไหมไม่เหมือนกันเลยหลัง งานมันปาดมันแปะเพิ่มมา โอ้ยธรรมชาตินะครับเนี่ยงานหล่อโบราณดูง่ายๆสบายตาครับเห็นพระตั้งแต่วินาทีแรกก็แท้แล้วนะครับ ถ้าคุณเข้าใจในเรื่องของวิธีการสร้างพระเครื่องนะครับ หลักการสร้างพระหล่อโบราณ ถ้าคุณเข้าใจคุณ ดูพระเป็นแน่ๆนะครับ ไม่ต้องไปถึงเข้าเครื่องด้วยผมยังไม่ได้ส่อง สิบ เอ็กซ์ ด้วยซ้ำ นะครับ คุณไม่ต้อง ไปส่องอะไรไปสแกน <laughs> สแกนเครื่องเซม ให้เสียเงินนะครับ อ่ะลองมาส่องดูซะหน่อยนะครับ เผื่ออยากเห็นความสวยงามนะครับ โหมันก็สวยจริงๆไง เป็นตามุ้งเลยนะเนี่ยเป็นตามุ้งเลยนะครับ อ่าลายปาเก้ขึ้นเลยนะครับ ถือว่าโลหะนี้ได้แล้วนะ เนี่ยแล้วดูผิวจะยุบเป็นผิวมะกรูด โลหะมันเกิดการแห้งครับอ่าโบราณเขาเรียกว่าหมดยางไงหมดยางโลหะหมดยางออกไซด์มันเข้าคุมนะครับ เนี่ยขึ้นปกคลุมผิวหิ้งอย่างเงี้ยผิวหิ้ง นี่คุณดูตรงผิวเปิดเลย ที่เท้าครับที่เท้าเห็นไหม เห็นยังเห็นลายปาเก้ยังดูที่เท้านะ นี่ครับตรงที่สนิมมันเปิดนะครับ เราจะเห็นว่าเนื้อโลหะมันเป็นเกล็นโลหะหมดแล้ว หรือลายปาเก้มันขึ้นหมดแล้วเนี่ยครับ มันขึ้นที่เนื้อโลหะนะไม่ใช่ขึ้นที่ผิวนะครับถ้าขึ้นที่ผิวเนี่ยเป็นการทำเก๊นะ ผมเคยเอาให้ดูนะขึ้นที่ผิว เห็นไหมมันขึ้นที่โลหะนะครับ โอ้ สวยสวย ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะครับ เนี่ยดูกายภาพมันฟ้องแล้วนะครับเชิงช่างมันฟ้องจบแล้วแล้วก็ดูความเก่าจบแล้วสามอย่างนะครับ จบแล้วไม่ต้องมีอะไรมากนะแท้ตาเปล่านะครับ ยอด ของดีของหายากนะเขาบอกของดีของหายาก ส่วนใหญ่แล้วพระพวกนี้จะอยู่กับชาวบ้านนะครับ จะอยู่กับชาวบ้านเดี๋ยวนี้มันมีการออกมาเหมาพระเครื่องมีรีวิวพระเครื่องคุณก็ลอง เข้าไปหาติดตรงติดตามดูกันแล้วกันนะครับ คุณได้พระดีๆแน่ เพราะอะไรบางทีวงการพระน่ะเขาไม่มีพระเครื่องหรอกเขาไม่รู้จะไปหาไหนมีแต่คน แห่ไปให้เขาไปขายเขาน่ะพูดง่ายๆเขาไม่ออกมาหาพระเหมือนเราหรอกใช่ไหมฮะ พระดีๆแท้ๆอย่างเงี้ยพอเขาไม่เห็นเขาก็ตีเก๊ไม่เคยเห็นก็บอกเก๊ พระสนามพระนู่นพระนี่พระนั่นพระไม่ใช่โอ้โห ทั้งๆที่พวกนี้ไม่มีความรู้นะครับไม่ได้ศึกษาเลย นะครับคุณดูเลยโอ้โหโลหะ อือหือ เนี่ยแล้วดูการปิ้นเนี่ยนะ อ่าเขาเรียก มันเยอะมาเนาะเขาเลยปาด เทียนอะนะครับน้ำตาเทียนอะนะมันปิ้นเยิ้มเนี่ยธรรมชาติอืมเห็นนะ ธรรมชาติมันสร้างสรรค์ขึ้นมาเองจะไปปลอมยังไงให้มันเหมือนธรรมชาติ มีไหมเนี่ยไอ้ขุยๆเขียวๆดำๆแดงๆส้มๆเนี่ย โลหะมันขึ้นเป็นชั้นๆสนิมมันขึ้นปกคลุมโลหะมันหดเหี่ยวแบบนี้มีไหม มีเม็ด สะเก็ดแบบธรรมชาติไหมหรือปั้นขึ้นใหม่เป็นลูกรักบี้กลมๆเนี่ยคุณดูดิ เนี่ยครับดูความเป็นธรรมชาติของงานหล่อโบราณนะครับ ซึ่งมันต่างกันชัดๆนะครับนี่ คุณดูมีที่ไหนเนี่ยเนี่ยมันมีที่ไหน เนี่ยพระเก๊เนี่ยนะครับ สนิมมันเงานะครับจำไว้เลยนะทำสนิมนะครับเนี่ยรอยถอดพิมพ์เห็นนะ ปากปิงก็ต่อ ไม่เหมือนนะครับก็เลยทำสนิม กลมๆโค้งๆไม่มีนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินกลมๆโค้งๆไม่มี นะครับ สวยไหม นะครับอ่ะ คลิปนี้ไม่ต้อง ยาวมากนะครับ ครึ่งชั่วโมงก็กำลังดีนี่รอยต่อก้านชนวนนะครับ เพราะว่ามันมีพิมพ์เดียวนะครับ พิมพ์จอบเล็กแล้วกันเนาะเพราะไม่มีใครปา พิมพ์จอบแล้วกันจอบเฉยๆเนี่ยแหละ <laughs> พิมพ์จอบเฉยๆนะ อ่าก็ ว่ากันตามประวัติไปก่อนนะครับใครสืบค้นได้ลึกกว่านี้นะก็ถือว่า เขาเรียกอะไรคุณก็นำหน้าเขาแหละนะครับมีความรู้มากกว่าเขา เนี่ยเกณฑ์โลหะ แต่ผ้าแท้แน่นอนดูการแปะหู นะการแปะหู นะครับ แท้ตาเปล่านะครับ พิมพ์จอบหลวงพ่อเงินนะครับออกวัดวังสำโรงนะหลวงพ่อแปะเป็นคนสร้างนะในยุคนั้น เขาว่าเป็นเกจิร่วมสมัยกับหลวงพ่อเงินนะครับวัดวังสำโรงอยู่บางบุญนาคนะ จังหวัดพิจิตรนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมเสิร์ชให้ดูหน่อยก็ได้นะครับ หลวงพ่อแปะหลวงพ่อแปะนะครับ วัดวังสำโรงอ๋อผมให้ดูวัดวังสำโรงวัดวังสำโรง อ๋อใช่ครับอยู่บางบุญนาคบางบุญนาคจังหวัดพิจิตรนะครับ อ่า โอเคนะครับเรื่องพระเครื่องประวัติหรือรูปภาพคุณลองไปเสิร์ชหาดูได้นะครับแท้แน่นอนสบายใจได้นะครับแท้ตาเปล่านะครับแท้ตั้งแต่ระยะร้อยเมตรเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับกับพระเครื่องพระหล่อโบราณพระดีๆนะครับที่เก่าได้ถึงยุคเนี่ยคุณเล่นพระแบบเนี้ยคุณสบายใจ นะครับแต่ถ้าคุณไปเล่นแบบ วงการเขาบอกเก๊ไม่มีในระบบคุณก็ไปเชื่อเขาหมดอะไอ้คนที่พูดมันยังไม่เคยเห็นพระเลย ใช่ไหมครับไอ้คนที่พูดมันยังไม่เคยเห็นพระมันยังไม่รู้จักเลย ก็มั่วไปอย่างนั้นนะสองก็คือไม่รู้เอ้ยไม่ซื้อ ก็ตีเก๊ไปเลยนะครับตีออกป่าออกเขาไปเลยก็คือเขาไม่ซื้อนั่นเอง ถ้าคุณอยากได้พระดีๆนะครับพระแท้ๆไว้ใช้ไว้สะสมนะครับ ไว้บูชาถามว่าถ้ามันเป็นของแท้พระมันของแท้อยู่แล้วอ่ะ คนซื้อไหมอ่ะคนเช่าไหมน่ะคนเขาก็เช่าอยู่ดี ใช่ไหมครับ คนก็ชอบคนก็ศรัทธายังไงก็เช่า อ่ะโอเคนะง่ายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกับช่อง Hirun Amulet นะครับ ยิ่งพระหล่อโบราณพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่มาเลยครับมาดูได้นะครับมีหนังสืออีบุ๊กจำหน่ายให้เป็นคู่มือนะครับท่านใดสนใจหนังสืออีบุ๊กนะครับอ่าเดี๋ยวจัดให้ เออผมก็เห็น เอฟ ซี มีไลน์มาถามไม่รู้ ยังไงไม่รู้ ถามแล้วถามอีกก็ไม่รู้เราคงราคาโอนเงินมาหรือยังไม่รู้ผมก็ส่งยังไม่ได้ส่งหนังสือให้ด้วยมั้งทักผมมาแล้วกันเตือนผมหน่อยผมก็ลืมแล้วเนี่ยนะครับไปสงกรานต์หลายวัน อ่ะโอเคขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ